สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ Inside the Trade นะครับ วันนี้นะครับบาสนะครับมากับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนะผมเชื่อว่าปีใหม่ครับเป็นจังหวะดีๆครับของการที่จะเริ่มทำบางอย่างนะครับ เริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะครับและผลลัพธ์ใหม่ๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับ หรือว่าจะมาเปรียบเทียบนี่แหละนะครับในส่วนของข้อมูลที่ผมมีแล้วกันนะครับสำหรับ สาม ตลาดนะครับ ตลาดแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตลาด Forex นะครับแล้วอย่างที่สองครับก็เป็นตลาด Cryptocurrency นะครับแล้วตลาดสุดท้ายเนี่ยนะครับคือตลาดทองคำนะใน สาม ตลาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีvolume การเทรดเนี่ยต่อปีที่ไม่น้อย แล้วซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าข้อดีข้อเสียครับการเปรียบเทียบระหว่างสามตลาดเนี้ยมันแตกต่างหรือเหมือนกันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในรายการ Inside the Trade เลยครับอันแรกนะครับคือในส่วนของตัวทองคำผมเชื่อหลายๆคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเคยนะครับสะสมซื้ออย่างที่รู้กันนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนนิยมนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่เกิดความไม่มั่นคงนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะถามว่าไม่มั่นคงเนี่ยโอเคมันก็ดีในส่วนที่ว่าเราซื้อไว้เนี่ยความผันผวนมันน้อย ราคาไม่สวิงนะครับพอราคาไม่สวิงเนี่ยมัน safe safe นะครับเรากล้าที่จะลงทุน แล้วตรงนี้มันช่วยในส่วนของตัวที่ป้องกันเงินเฟ้อด้วย เรียกได้ว่าข้อดีของทองคำเนี่ยผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะที่ใครที่แบบต้องการความ safe อะไรเงี้ยนะก็สามารถลงทุนทองคำได้ แต่ถ้ามันข้อเสียเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งครับคือพอความผันผวนมันน้อยใช่ไหมสิ่งเกิดขึ้นครับการที่เราจะเก็งกำไรจากทองคำเนี่ยก็มองว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะราคาไม่ค่อยวิ่ง ไม่ค่อยมีการขึ้นลงไม่ค่อยมีการขยับแปลว่าอะไรครับแปลว่าสินทรัพย์ทองคำเนี่ยตลาดเนี้ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการความเสี่ยงต่ำๆนั่นเองเรามาดูในส่วนของตลาดที่สองกันดีกว่านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับเพราะว่าถ้าใครติดตามช่องผมสักพักเนี่ยจะรู้ว่าผมก็ลงทุนในตลาดนี้เป็นหลักนะครับก็คือตลาด Forex นั่นเองนะครับก็คือตลาดที่แลกเปลี่ยนเงินตรานะครับจับคู่ระหว่างทองคำกับ ยู เอส ดี หรือว่าน้ำมันกับ ยู เอส ดี หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับข้อดีของตลาดเนี้ยผมบอกเลยครับมันคือคำว่าการเก็งกำไรที่รวดเร็วครับเพราะว่าความผันผวนมันสูง และการที่วันนี้ความผันผวนมันสูงอ่ะมันแปลว่ากราฟเกิดการขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆใช่ไหมครับแปลว่ามันสามารถทำได้ทั้งกำไรและก็ขาดทุนได้ในเวลาเดียวกัน อยู่ที่ว่าเราจะเปิด position buy or sell ก็แค่นั้นเอง ถ้าเราถูกทางก็ได้กำไร ถ้าผิดทางก็ขาดทุน ส่วนข้อเสียเนี่ยความผันผวนที่สูงนี่แหละ เพราะอะไร ตลาดนี้ครับ มันสามารถเก็งกำไรให้เราได้ก็จริง แต่มันก็ loss ได้เหมือนกัน จากการที่เรามีความรู้ที่ไม่มากพอ เราอาจจะเคยเห็นหลายๆคนที่ออกมาทำคลิปว่าการเทรดคือการพนันหรือเปล่า หรือเทรดแล้วพอร์ตแตกหมดตัวเนี่ย บอกเลยครับ มันอาจจะเกิดจากการที่รู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าวันนี้เรามีความรู้ที่มากพอครับ มันจะสามารถลดความเสี่ยงที่มากตามได้ แต่ว่าข้อดีข้อเสียของตลาด Forex ผมมองว่ามันคือข้อเดียวกัน ขึ้นอยู่กับมุมมองและวิธีการที่เราจะอยู่กับมันด้วยการที่เรามีความรู้ที่มากพอ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ เรามาในหัวข้อที่บอกว่าลงทุนอะไรดีนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีการเปรียบเทียบและทั้ง สาม ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำตัวส่วนของคริปโตเคอเรนซีและคือของ Forex นะเราได้เห็นแล้วว่ามุมมองของงานลงทุนใน สาม ตลาดเนี่ยนะครับ เป็นยังไง ข้อดีข้อเสียความเสี่ยงเป็นยังไง ขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีสินทรัพย์ไหนที่ดีที่สุด และก็ไม่มีสินทรัพย์ไหนที่แย่ที่สุด ทั้งหมดตรงนี้ครับ จะลงทุนอะไรอ่ะ ผมแนะนำว่าอยากให้เริ่มจากคำถามที่ว่าวันนี้ครับ เรามีเป้าหมายทางการเงินของเรายังไง เพราะว่าวันนี้ถ้าเรามีเป้าหมายที่มันแบบว่าโอเค อยากที่จะเก็งกำไรระยะสั้น แนะนำครับ ก็ไป Forex คริปโตก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ที่แบบ safe safe หน่อยอ่ะคุณอาจจะซื้อทองคำแท่งทองรูปพรรณก็ได้ คือต้องมาดูว่าวันนี้ครับ position ของเราในในชีวิตอะว่าตอนนี้เราอยู่ใน part ไหน เช่นวันนี้เราบอกว่าเราซื้อทองคำเยอะพอแล้ว แล้วอยากจะแบ่งเงินลงทุนไปในส่วนของสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงมากขึ้น ก็ดีครับ ก็ Forex กับคริปโตก็ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าวันนี้ครับเราบอกว่าตัวของ Forex อ่ะกับคริปโตอ่ะเทรดอยู่แล้ว และได้กำไรดีด้วยเนี่ย แล้วอยากจะได้สินทรัพย์ที่มันแบบว่า safe หน่อยนะครับ safe เลยแหละนะครับ ก็เราไปลงทุนทองคำก็เรียกได้ว่าก็ดูครับว่าเป้าหมายในส่วนตรงนี้หรือว่า position เราเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ อย่างที่ผมได้พูดไปครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีความรู้มากน้อยแค่ไหน อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจจากโอกาสครับ จะกลายเป็นคำว่าหายนะทันที โอเคครับ ก็ใครนะครับที่วันนี้ฟังมาถึงจุดตรงนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้ครับเป็นประโยชน์นะครับนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะแล้วกดแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้นะครับ รับรู้แล้วก็ดูว่าแนวทางในการที่จะลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันด้วยนะครับนะก็ยังไงสำหรับวันนี้ใครที่แบบชอบสาระดีๆด้านการเทรดนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะ กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง BAS PACHARA นะครับ หรือถ้าเป็นของ TikTok ก็จะเป็น BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ